วิธีใช้ shortcut ตัดวิดีโอให้เร็วขึ้นนะครับใน Final Cut Pro นะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้มาฝากกันเล็กๆน้อยๆแต่เชื่อว่าถ้าคุณจำได้เนี่ย ตัดต่อวิดีโอได้เร็วขึ้นแน่นอนครับ ลองมาดูกันเลยนะครับอันแรกนะครับเวลาเราจะตัดวิดีโอใช่ไหมครับปกติแล้วเราก็จะต้องใช้มีดโกนใช่ไหมครับ blade ตัวนี้นะครับคุณก็กดตัว B นะครับพอกดตัว B ปุ๊บมันจะกลายเป็นมีดโกนเป็นกรรไกร คุณก็สามารถจะใช้ตัดได้เลยนะครับเป็นกรรไกรออกมาได้เลยเห็นไหมครับด้วยกดตัว B ตัวเดียวแค่นั้นเองนะครับแล้วตัวที่สำคัญที่คุณใช้อยู่เป็นประจำนะครับก็คือตัว select tool นะครับก็คือตัว A นั่นเองนะฮะหรือคุณจะสังเกตมาดูตรงนี้ก็ได้ถ้าคุณลืมนะครับก็คือตัว select tool คุณกดตัว A นะครับพอกดตัว A ปุ๊บคุณก็สามารถจะ กลับมาเป็น select tool ที่จะเลือกนะครับเอาเป็น arrow เนี่ยลูกศรเนี่ยไปเลือกทำงานตรงไหนก็ได้นะครับแค่กดตัว A ตัวเดียวนะครับแล้วเวลาตัดต่อคุณเคยอยากที่จะทำภาพ freeze frame บ้างไหมครับภาพนิ่งค้างไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับปกติแล้วใช่ไหมครับคุณก็จะต้องเข้าไปในโหมดที่เป็น slow motion อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ไปกด hold ไว้เพื่อที่มันจะได้ freeze ภาพนิ่งของคุณใช่ไหมครับแต่ว่ามันมีวิธี freeze อีกแบบหนึ่งง่ายๆนะฮะสมมุติว่าเราจะ freeze ตรงนี้ใช่ไหมครับคุณแค่กด Option นะครับแล้วก็ตัว F พอคุณกด Option F ปุ๊บเห็นไหมครับว่า คุณจะได้เฟรมเนี้ยที่มันค้างอยู่ นะครับคุณอาจจะเอาไปใช้ทำเทคนิคอะไรต่างๆไว้ใส่กราฟิกหรือว่าไปทำอะไรก็ได้นะครับแค่กด Option F ค้างไว้แค่นั้นคุณก็จะได้ภาพ freeze frame แล้วครับภาพนิ่งภาพนี้ส่วนอีกอย่างนึงนะครับที่คิดว่าน่าจะมีประโยชน์ก็คือเวลาคุณตัดต่อในไทม์ไลน์แล้วคุณต้องการจะย่อหรือจะขยายใช่ไหมครับปกติคุณจะมาทางขวามือนี่ใช่ไหมครับจะขยายมันออกไปหรือจะย่อมันลงมาใช่ไหมครับ มันมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ shortcut ง่ายๆที่คุณสามารถทำได้ก็เพียงแต่ว่าคุณแค่กด Command นะครับ แล้วก็กดบวก มันจะขยายขึ้นหรือกด Command แล้วกดลบ นะครับมันก็จะย่อลงเห็นไหมครับอันนี้ก็ง่ายๆก็จะเป็นวิธีอะไรอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้คุณทำงานได้เร็วขึ้นแน่นอนครับส่วนอีกอันนึงนะครับที่คิดว่ามีประโยชน์มากนะครับและเอาไว้ใช้ทำงานได้หลายๆแบบก็คือ Lens Selector นะครับคุณแค่กดตัว R นะครับพอกดตัว R ปุ๊บมันจะเป็น Lens Selector สังเกตดูนะฮะ อันนี้เป็น arrow ธรรมดาใช่ไหมครับพอกดตัว R ปุ๊บมันจะเป็น Lens Selector มันทำหน้าที่อะไรนะครับมันก็คือทำหน้าที่พอคุณคลิกตรงหัวตรงไหนไปลากไปถึงตรงไหนมันจะเลือกเฉพาะ area ตรงนั้นเท่านั้นเองมันจะเลือกเฉพาะแค่ area นี้ นะเลือกแค่ area ที่คุณต้องการ สมมติว่าคุณต้องการที่จะ export วิดีโอของคุณ คุณมีวิดีโอยาวไปหมดเลย แต่อยากจะ export เฉพาะช่วงนี้ เพื่อเอาไปทำ short หรือเอาไปทำอะไรก็แล้ว แต่คุณก็สามารถจะทำได้ หรือคุณต้องการที่จะเลือกนะครับ audio นะครับ เฉพาะช่วงนะครับ พอคุณได้ audio ช่วงนี้ปุ๊บ คุณอยากจะปรับ volume นะครับ ให้มันค่อยลงหรือให้มันดังขึ้น คุณก็สามารถจะทำได้ง่าย ๆเลยนะครับ อันนี้ก็คือกดตัว R ตัวเดียวนะครับ Length Selector ครับ อีกอันหนึ่งง่ายๆนะครับ ที่เราใช้กันอยู่ประจำนะครับ ก็คือ Copy นะครับ Copy วิธีที่จะกด Copy ก็คือสมมุติคุณต้องการ Copy ไฟล์ตัวนี้ใช่ไหมฮะวิดีโอตัวนี้คุณกด Command C นะครับ มันจะทำการ Copy ให้เรียบร้อยนะครับ พอหลังจากนั้นคุณต้องการจะเอาไป paste ไว้ที่ไหน สมมติว่าคุณไป paste ตรงนี้ต่อจากตรงนี้นะครับ คุณก็กด Command V นะครับ มันก็จะ paste มาให้คุณเรียบร้อยนะครับ ก็คือ Copy แล้วก็ paste Command C กับ Command V แค่นั้นเองนะครับ และอีกอันหนึ่งนะครับที่จะช่วยคุณตัดหัวตัดหางวิดีโอให้มันได้เร็วขึ้นแน่นอนนะครับ ก็คือปกติแล้วคุณจะตัดหัวตรงนี้ใช่ไหมครับ สมมติคุณต้องการเอานี้ทิ้งไป แทนที่คุณจะต้องมาเอากรรไกรตัดมัน แล้วก็มี selector tool เลือกแล้วก็ลบทิ้งใช่ไหมครับ ไม่ต้องทำแบบนั้นแล้วครับ คุณกด Option นะครับ แล้วก็มาที่ตัวเครื่องหมาย เปิดวงเล็บ ปุ้งมันจะตัด แล้วก็ทิ้งหัวไปให้เรียบร้อย ในขณะเดียวกันสมมติคุณต้องการจะตัดหางตรงนี้ทิ้งออกไปนะครับ ก็ทำคล้ายๆกันก็คือกด Option และกดเครื่องหมาย ปิดวงเล็บนั่นเอง ปุ้งมันก็จะตัด หางออกไป อันนี้คุณก็สามารถจะตัดต่อได้เร็วขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับ ก็เรื่องของ shortcut นะครับ วันนี้เอามาฝากกันแค่นี้ก่อนนะครับแต่ว่ามันมี trick อีกนิดนึง ถ้าคุณอยากจะรู้ หรือจำไม่ได้ว่า shortcut ตัวนั้นมีอะไรนะครับ อย่างสมมุติว่าผมมาที่ select tool นี้ใช่ไหมครับ คุณสังเกตดูด้านขวาสุดนะครับ มันจะมีตัวหนังสืออยู่ นั่นแหละครับคือตัว shortcut ของคุณ แต่มันไม่ได้มีอยู่ที่ทุกที่นะครับ อย่างตัว trim นี่ก็ตัว T เห็นไหมครับ ตัว bread ตัวนี้ก็คือตัว B นะครับ ตัว zoom ก็คือตัว C หรือตัว Z นั่นเองนะครับ อะไรพวกนี้มันจะมีอยู่ทางขวาที่บอกคุณอยู่แล้ว ถ้าในเคสที่คุณลืมนะครับ ส่วนตัวอื่นที่ผมแนะนำไป ถ้ามันไม่อยู่ในนี้นะครับ มันจะมีอยู่ในคำสั่งในคีย์บอร์ดนะครับ ซึ่งถ้าคุณสนใจอยากจะรู้ในเชิงลึกลงไปมากกว่านี้ หรือว่าอยากจะทำ custom เอง shortcut เองเนี่ยทักทายคอมเมนต์เข้ามา เดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้คุณทำ shortcut ถ้าคุณชอบเกี่ยวกับ Final Cut นะครับกำลังหัดตัดต่ออยู่ที่นี่มี playlist นะ คุณวิ่งเข้าไปดูใน playlist ของ Final Cut ได้นะครับ จะได้ไม่ต้องไปดูอย่างอื่นที่คุณไม่สนใจนะฮะ แต่ถ้าคุณสนใจเรื่องวิดีโอถ่ายวิดีโออะไรพวกนี้จัดแสง ตั้งไมค์ปรับกล้องอะไรพวกนี้ที่นี่ก็มี playlist เกี่ยวกับเรื่องพวกนั้นอยู่เหมือนกัน ก็เข้ามาชมกันได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าคุณชอบฝากกดไลค์ส่งหัวใจดวงเล็กๆ มาเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝาก Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ
I've been thinking, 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 thinking about you. 아무리 고개 흔들어도 난 네 생각만 하고 있을 뿐. 아무리 딴짓 해봐도 난 너의 목소리만 들릴 뿐.